ยังรอให้เจ้าคืนมา ยังคอยท่าเจ้าอยู่มองเก่าหอยหักที่มีคำหวานที่เว้าหาเขาบอกเคยจืดจางแม้ ว่าเจ้ามีภัยคนใหม่เข้ามาแทนอาย แต่ใจมันก็ยังฮักหลายบ่มีคลายหากคือเก่า บ่เคยสิว่าเจ้าดอก ฮักตลอดยังอยู่ในใจคงสิบ่มีภัยแทนที่ได้เบิดห้องหัวใจให้เจ้าผู้เดียวถ้า มือได้เจ็บช้ำเขาทำให้เสียน้ำตาให้เจ้าเฝ้ากลับคืนมาไอ้ยังท่าอยู่คือเก่า กลับมาเด้อยังรอผู้บ่นอคนทางนี้คิดฮอดยังจำอ้อมแขนห้อยกอดเจ้าได้เสมอ กลับมาเด้อ คนดีคนอยู่ทางนี้ใจสิขาดแล้ว แกย้อนฮักอายเบิดแนวเบิดหัวใจ ก็ยังฮักก็ยังแพงก็ยังคิดฮอดแต่เจ้า อ้ายยังคิดถึงความหลังสองเฮาที่เคยได้นั่งกอดกันห้อยกอดเจ้าห้อยยิ้มเจ้ามันยังตาตึงในใจเจ้าสิเฮ็ดจังใดเจ้าสิอยู่จังใดคันชีวิตอ้ายบ่มีเจ้าอ้อมกอดของเจ้าในมือนั้นอ้ายยังจำบ่ได้ทุกมือนี้กลับมาเถิดนะคนดีหัวใจอ้ายนี่ยังคอยท่ากลับมาหากันศาลากลับมาหากันคือเก่าผู้บ่หัวใจอ้ายปวดร้าวคันบ มีเจ้าให้อยู่บ่ได้ กลับมาเด้อ ผู้บ่นอคนทางนี้คิดฮอดยังจำออกแขนห้อยกอดเจ้าได้เสมอ กลับมาเด้อคนดีคนอยู่ทางนี้ใจสิขาดแล้ว ก็ย้อนหาเจ้าเบิดแนวเบิดหัวใจ ก็ย้อนหาเจ้าเบิดแนวเบิดหัวใจ
N O R อะไร
คุณแก้มันเข้ากับบรรยากาศหน่อยสิ
นี่แหละมันเข้าสู่แล้วผมว่า
คุณรู้ไหมว่าบรรยากาศวันนี้มันควรร้องเพลงอะไร
ฉันนอนนาบ้านเรือนเหมือนลังหนู ใช่หรือเปล่าเนี่ยเราอยู่บรรยากาศเถียงนานะเนี่ย
ไป เราอยู่ด้วยกันสองคนนานๆทีแบบนี้เราต้องร้องให้มันเข้าบรรยากาศหน่อยสิ
อะไร ปลื้มใจจังมาเจอแม่ห้างก็ตั้งเต็มตา ตอน
ไปไป ไป ไปอย่า
<laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ย ยังไม่ถึงท่อนมันเลยนะเนี่ยขนาดร้องขึ้นต้นเฉย
ผมจะร้องเพลงนี้ รู้ไหมเธอสวยจะมองกี่ครั้งก็ยังไม่เบื่อ ฉันนั้นไม่เหลือสายตาให้ใคร รู้ไหม
ๆขอบคุณครับ
รู้ไหมว่าฉันแอบเก็บเธอนั้นไว้ในหัวใจ เธอเป็นดอกไม้ของคนข้างทาง เหมือนดวงจันทร์อยู่บนฟ้าไกล เอื้อมมือไขว่คว้าไม่ได้แค่เพียงมองให้ชื่นหัวใจได้เพียงเท่านี้ หลายหลายคราวอยากจะทักทายต้องคอยห้ามใจทุกที รู้ตัวดีว่าเราห่างกันแค่ไหน เหมือนจันทร์อยู่บนฟ้า ที่ฉันเฝ้ามองทุกวัน ได้เก็บเอามาฝันแค่นั้นก็สุขแล้วเรา ฉันรู้ดีว่าเธอคือจันทร์ส่วนตัวฉันก็เพียงน้ำเน่า ได้มีเพียงเงาจากจันทร์ไกลๆก็พอ เออ
เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ย
แมงเข้าตาเขา
แมงอะไร
แมงเข้าตาผม
แมงอะไร
แมงเข้าตา
แมงจีซอนเหรอ
เขา
โอ้ย
แมง
เอาออกออกออก
เอาออกหน่อย
โอ้ย
เร็วๆมันเข้าเยอะมาก
มันสีเฮียมันสีเฮีย มันเข้ากี่ตัว
ดู ตีให้หน่อยตีให้หน่อยโอ้ยโอ้ย ไปเร็วๆสิ โอ้ย
เฮ้ยมีแมง18ตัวอยู่ในนี้
เข้ามาดูใกล้ๆเร็วๆมันเห็นไหมเนี่ย เข้ามาดูอีกขยับเข้ามา โอ้ยโอ้ย
ขาเป็นอย่างอะไรเนี่ย
โอ้ย ถ้าปล่อยอีกนิดนึง เขาจะตายเร็วๆมีไหม
เห็นแล้ว
โอ้ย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 ตี
ลูกเจนนี่กับมาร์กแล้วเนี่ย
เฮ้ย นี่น้ำหนักกับปุยฝ้าย
แม่ทรพี
โอ้โห
จำลูกตัวเองไม่ได้
ใคร
ลูกเราเนี่ย
ใครอะไร
นี่ปุยฝ้ายนะน้ำเหนือ
เอาหลง อันนี้คือปุยฝ้ายที่น้ำเหนือ จำลูกตัวเองไม่ได้ นั่นไม่ใส่ถ่านมาซะด้วย
ไปไหนอะ
บอกตั้งแต่ตอนเช้าแล้วว่าให้ใส่ถ่านใส่ถ่าน
คำว่าใส่ท่านี่เบิร์ด
โอ้
ลูกก็ไม่เลี้ยงแถมยังมีหน้ามาสวีทกันอีก
มันคือจมดีแต่ว่าอีนั่งนี่ไหม
เออ
เลี้ยงกับให้เงินเดือนตัว
อยากเล่นเกมไหม
ฮะเกมอะไร
อยากเล่นเกมไหม
เกมอะไรอีก
เกมอะไร
เอ้ยเดี๋ยวหาเกมมาให้เล่นขอนะ
คำถามเดียวคำถามเดียวสั้นๆห้วนๆ คุณหวั่นไหวบ้างไหมครับ
ก็ วันไหววันไหวกับอะไรครับ
คุณหวั่นไหวกับอ้าวผมไม่ใช่นุกนะ คุณหวั่นไหว คุณหวั่นไหวกับคนที่อยู่คุณตลอดบ้างไหมครับ
ชอบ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  ยอดผา
นุก ว่าย
เอา อย่าง
อุตส่าห์ตั้งใจฟัง
คุณหวั่นไหวกับคุณนุกธนดลบ้างไหมครับ
ผู้ใดละเออนั่นล่ะนะ
อยู่ว่าคุณเป็นเพื่อนกันแต่ว่าผมอยากจะถามว่าคุณมีบางช่วงที่หวั่นไหวบ้างไหมอะ
สักนิดสักนิด
วันไหวกับเขาเหมือนรู้สึก
รัก
ละอ๋อ
ซอฟ
อ๋อ
ซอฟ รู้สึกดี มากกว่าเพื่อน
รู้สึกดีมากกว่าเพื่อน เออ กับคุณนุ๊กธนดลก็ในความที่มันเป็นเพื่อนใช่ไหมครับเป็นเพื่อนกันมาก็มันจะมีอารมณ์ที่เป็น
อุ้ย
อะไร
มีอารมณ์ด้วย
แล้วผมพูดอะไรผิดเนี่ย
โอ้ย มีอารมณ์
อารมณ์ที่เป็นเพื่อน
โอ้
อะไรอีกเนี่ย
โอ้ มีอารมณ์แล้ว
อารมณ์ในความเป็นเพื่อนไงครับ อารมณ์ที่เป็นเพื่อนกันคือหยอกล้อกันแบบนี้
โอ้ โอ้
ก็มีใน feeling หนึ่งแล้วก็อาจจะมีในมุมที่ อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ
รักรัก
เป็นสาวอะไรเนี่ย
เอาตอบเร็วๆรู้สึกดีด้วยบางครั้ง
อาจจะมีรู้สึกดีด้วยครับนิดหน่อย ครับ
ผู้ที่ตอบได้เนาะ
อืม
อย่างเรียนยากครับ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วแหละรู้สึกดีก็รู้สึกดีตอบแบบดาราก็รู้สึกดีด้วยครับ
อืม
รู้สึกอ๋อก็รู้สึกดีด้วยครับ
ถ้าตอบแบบพี่ไหมไทยล่ะ
โอ้ย ใบไทยเขามาดูเถอะน้อง อ้ายก็รู้สึกดีนั่นล่ะ อ้ายเล่นไปซื้อมือดีพูดคำว่ารู้สึกดีจริงๆเล่นไปทุกวันนี่ก็รู้สึกดี ถ้าไม่รู้สึกดีคงไม่เล่น เฮ้ย
เฮ้ย
เขาหารู้ไม่ว่าช่วงเวลานี้ เป็นช่วงเวลาของสงครามบูดูลู โกโบริ เอาลบเอาลบกันยังมาลบ โกโบริได้บินมาทิ้งระเบิด ลงกลางแม่น้ำใกล้เรือที่พวกเขาจอดอยู่
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไง มู่หลาน
อ้าวโกโบริมาแล้วโกโบริมาแล้วโกโบริมาแล้ว เอาละสิยิงเขาแล้วละสิยิงเขาแล้ว
นี่ระเบิด
ปาระเบิดปาระเบิดปาระเบิด
เอาแล้วไปแล้วปะดิ นักแสดงเข้าปะดิ ระหว่างที่ระเบิดกำลังลงเปรี้ยงปร้างเปรี้ยงปร้างเปรี้ยงปร้าง มีระเบิดหนึ่งลูก โดนเรือของเขาทั้งสอง เรือของเขาทั้งสองได้จมลงไป แต่ก็สิจมลงไปน้ำเล่าได้นี่
พ่อแม่มันเป็นเรื่องเดียวกันวันนี้ไททานิกเราก็มากกว่าลีนี่แม่
ล่ำใส่กันล่ำเรื่องต่อก่อนกับล่ำหลายเรื่องที่เดียวกัน้
โอ ยเนาะ ตายพ่อแม่
จมข้างแค่จมข้างแค่
เมื่อเรือของเขาแตก พวกเขาทั้งสองคนก็จมลงไปในน้ำลอยอ่องลองอ่องลอง อ่องลอง คลื่นใหญ่ ได้ซัดพวกเขา จมเรือของพวกเขา และซัดพวกเขาทั้งสองไปติดอยู่ที่ แม่น้ำศิวราการ์เด้นขอนแก่น ไปไกล มันแผ่หอยนางรม ตายแล้ว พระเอกตาย ว่าได้ละบอก เขาก้มลงไป ก้มลงไป ก้มลงไป ริมฝีปากของทั้งสอง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
กำลังจะจูกัน
โอ๊ยลุ้น
กำลังจะจูกัน แต่ธนดลก็ตื่นขึ้นมา
จูกันวะ
ไม่
เหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยกระปี้กระเป๋าแข็งแรงฮะ
เฮ้ย เฮ้ย อีกจังหน่อยเนี่ยเดี๋ยว
ยังก่อน
ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น
ธนนท์ต้องตื่นแล้วธนนท์ต้องตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว
นี่แหม
ตื่นขึ้นมาแบบคือจังบ่มีอย่างเลยบ่ได้จมน้ำบ่มีอย่างเลย
เออ กระปี้กระเป๋า
คอยจมน้ำอยู่โดนคนนี้เนี่ยแป๊บนึง
กระปี้กระเป๋าแข็งแรง เขาสงสัยคนขั้นโคม่ามากแรงไปๆอย่างเดียวเดียวก็อาจจะไม่ถึงเนาะ
ครับ
คอยว่าก็ตื่นแล้วล่ะ
แม่มาพี่มาพี่
ทำไมเป็นอย่างนั้นเปลี่ยนชุดค่ะ
เอ้ย เขาสิจูบกันวะแม่
ไอ้อะไรเนี่ย
เดี๋ยว
คุณดาบักจับค่ะ
คุณ
เปลี่ยนชุดนะคะ
โอ้ยคนลุกคนลุกโอ้
เฮ้ยอะไรเนี่ย
my god โอ้ยแม่ ตื่นเต้นมากเลยอะ
เฮ้ยอะไรติดเนี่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 ยอะไรติด
โอ๊ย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  คุณดาบักจับคะพานักแสดงออกมาได้แล้ว
อะไรนะ
เดี๋ยว
ค่ะ
เอ้ย
แม่หนูอยากเข้าไปดูในเต็นท์
ได้หรือยังได้หรือยัง
เออได้
หนูเชื่อว่าทุก
กระดุม
แล้วได้แล้ว
คนต้องอยากเข้าไปดูในเต็นท์แน่เลยอะ
เอาตรงนี้มันยังไม่ออกเลย
กระดุมเม็ดที่หนึ่ง
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
โอ้ แม่มันเปลี่ยนชุดโดนโพดแม่
เปลี่ยนชุดไหม นักแสดงออกมาได้แล้วค่ะนักแสดงค่ะนักแสดงค่ะคุณนาบักจับ
อ่ะ